สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกับอีกหนึ่งเมนูนะคะ ก็คือทำก๋วยเตี๋ยวหมู นะคะ แล้วนี่ก็คือน้ำที่ต้มไว้แล้วนะคะ เป็นดอกยี่หร่าแล้วก็เป็นผงพะโล้นะคะ อันนี้เป็นกระดูกหมูใช้ทำเป็นน้ำซุป แล้วก็ กับหัวไชเท้านะคะ แต่ที่นี่เป็นหัวไชเท้าแบบกลมๆ ทีนี้นี่ค่ะ นี่เป็นผงพะโล้ เป็นไม้ ที่ใช้สำหรับทำเครื่องพะโล้ เอามาผสม ทำเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยว น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ต้มไปเรื่อยๆ อันนี้ส่วนผสมข้างในก็จะมีกระเทียมสับ กระเทียมบุบนะคะ แล้วก็กระดูกหมู ก็คือนี่ต้มมาแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ พักไว้ให้มันเย็น แล้วก็เริ่มต้มใหม่ ให้มันเดือด ทีนี้เราก็จะใส่เพิ่มก็คือ หอมใหญ่นะคะ ใส่เพิ่มเข้าไป แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆ ให้น้ำกระดูกหมูมันออกมา ต้มโดยใช้ไฟกลางนะคะ นี่ทำกินเองคนเดียวที่บ้าน สำหรับ1คนนะคะ เสร็จแล้วเราทิ้งไว้ให้มันทิ้งไว้ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะมา ต้มเส้นก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ จะใช้ประมาณ1ก้อนครึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ทำเยอะไปแล้วจะกินไม่หมด ทีนี้ จะใช้ต้มประมาณ 4-5 นาทีนะคะ แต่ก็ต้องคอยดูไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแล้วแต่ยี่ห้อมัน บางยี่ห้อแล้วก็สุกเร็ว บางยี่ห้อมันก็สุกช้า แต่ของยี่ห้อนี้ก็คือ ต้มประมาณ 4-5 นาที แล้วก็มาเช็คดูแบบนี้นะคะ ต้องชิมด้วยค่ะ ชิมดู ถ้าเส้นมันนิ่มแล้วเราก็ ยกจากเตาเลยนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้นะจะสุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็กรองเลย กรองเอาน้ำออกแล้วก็พัก ทิ้งเอาไว้ อย่าให้ต้มมันต้มอย่าให้เละมากนะคะ เอาพอปานกลาง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไป ใส่ลงไปกับทำเป็นกับ น้ำซุปนะคะ ทีนี้ช่วงเวลานี้เราก็จะมาทำ กระเทียมเจียวกันก่อนนะคะ พอดีอันนี้เป็นเตา ไฟฟ้านะคะ ก็เลย ใช้ไฟแรงก่อน เพื่อที่จะทำให้น้ำมันมันร้อน เสร็จแล้วเราก็ ใส่กระเทียมลงไป พอใส่กระเทียมลงไปปุ๊บเนี่ยพอกระเทียมเริ่มเดือดเราก็ปิดไฟเลยนะคะแล้วก็ทิ้งไว้เพราะว่า เตาไฟฟ้ามันก็ยังร้อนอยู่ ทีนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็หมูนี้เป็นหมูที่สูตรเดียวกันกับใช้ทำหมูบะช่อนะคะคือหมูห่อสาหร่ายนะคะ เราจะเอามาทำเป็นลูกชิ้นหมู เอามาปั่น แล้วก็ หมูนี่ก็คือสูตรก็ อยู่ในคลิปของที่แล้วนะคะสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ อร่อยมากค่ะสูตรนี้รับประกันได้เลย สามารถทำได้หลายเมนูเลยนะคะ อันนี้เราจะใช้ปั่นแบบ ไม่ต้องละเอียดมากเพราะว่าคือใช้ ทำเหมือนหมูที่ใช้ทำเป็นโจ๊กหมูตอนเช้าๆนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ไม่ต้องปั้นเป็นก้อนเลยค่ะตักแบบนี้เลยกินง่ายๆเลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ หมูมันจะติดมันด้วยนะคะมันก็เลย บางทีเวลาปั่นมันก็จะปั่น ค่อนข้างจะยากหน่อยก็ต้องหลายๆรอบ ทีนี้น้ำนี่ก็เริ่มเดือดแล้วน่าจะกำลังอร่อยแล้วนะคะ ถ้าอยากจะให้อร่อยยิ่งขึ้นก็ ใส่ผง ฟุ้งฟิ้งเลยนะคะ ตามชอบ ก็ใส่ ไปพอประมาณ ทานสำหรับคนเดียวนะคะ อันนี้เป็นเมนูเร่งรีบนะคะเป็นเมนูง่ายๆที่ทำกิน ไม่ต้องสลับซับซ้อนอะไรมากเหมือนตามร้านนะคะเพราะว่าเราทำกินเองที่บ้าน เราก็จะใส่ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จะทำเป็นเกาเหลา ต้มยำก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือทำก๋วยเตี๋ยวหมูธรรมดาก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำเลย อันนี้ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วหมูก็ผักสุกแล้วเราก็ใส่ผักไปเลยค่ะ แต่ผักนี้เราไม่ต้องต้มให้เละมากนะคะก็คือเป็นเหมือนลวกแต่ว่าเราใส่ผักเข้าไปในน้ำซุป เลย ก็คือไม่ได้ลวกต่างหากนะคะเพราะว่า น้ำผักมันจะได้ออกมาจะได้ มีรสชาติมากยิ่งขึ้น นี่ก็ใส่ถั่วงอกไป ก็เกลี่ยๆให้มันพอลวกเสร็จปุ๊บแล้วก็ นี่นะคะนี่หมูก็สุกแล้ว เรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องทำก๋วยเตี๋ยวนะคะที่ซื้อได้ตามร้าน อาหารร้านเวียดนามนะคะเป็นเครื่องปรุงสำเร็จรูป ที่เราสามารถทำเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะคะเราจะละลายกับน้ำร้อนน้ำซุปนี่เลยค่ะ เราละลายให้มันเข้ากัน ทีนี้เดี๋ยวจะมี พริกน้ำส้มสายชูนะคะ อันนี้คือทำเองที่บ้านก็คือใช้ พริกขี้หนูแดงแล้วก็กับ พริกหยวกนะคะออกจะเผ็ดๆหน่อยแล้วก็ผสมกับน้ำส้มไว้แล้วก็คือทำเตรียมไว้แล้วนะคะเวลาทานก็ สามารถที่จะเอามาผสมกันได้เลย เสร็จแล้วเรามาคนให้เข้ากันผสมน้ำซุปไปเล็กน้อย เสร็จแล้วเราก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวเข้าไปเลยค่ะเส้นหมี่เนี่ยเราใส่ลวก เราใส่เข้าไปเลย ตามนี้เลยค่ะทำง่ายๆ ทำกินเองที่บ้าน แต่อร่อยระดับภัตตาคารเลยค่ะรับประกันได้เลย หมูนุ่มมาก เสร็จแล้วเราก็เตรียม ใส่ไปให้หมดเลยค่ะทั้งหมูทั้งผัก หมูนี่สามารถจะไปทำโจ๊กหมูได้นะคะเก็บไว้ สามารถที่เก็บไว้ในช่องฟรีซแล้วก็ถ้าต้องการทำ ข้าวต้มหรือว่าเมนูอื่นก็สามารถจะเอาออกมาได้ เสร็จแล้วนี่ก็ใส่กระเทียมเจียวเสร็จเรียบร้อยค่ะ เตรียมชิมกันเลยนะคะ คนให้เข้ากันก่อน เมนูง่ายๆสไตล์ร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ แต่รสชาติภัตตาคารรับรองได้ค่ะ เดี๋ยวขอเติมไปนิดหน่อยนะคะเป็นต้นหอมค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างต้องลวกหมดเลยนะคะช่วงโควิด ใส่ผักลงไปเล็กน้อย ดูน่าทานมากค่ะ ไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ดูน่าทานอย่างเดียวทานแล้วอร่อยด้วยค่ะ ทำตามสูตรนี้ง่ายๆนะคะ เหมือนได้กินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านดังเลย ถ้าชอบกดไลค์แล้วก็กดติดตามได้ ตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะอร่อยมากขอชิมหน่อยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ